เดี๋ยววันนี้พี่ชินจะเดินทางไปยังขอนแก่นนะครับคีบตุ๊กตานะครับ หลังจากที่แบบคันไม้คันมือ ไม่ได้เล่นงานวัดนะครับ ทุกคนก็ อย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ งานวัดทุกอย่าง ก็คือปิดหมดเลยนะ ไม่มี ที่ให้เล่นไม่ให้ปาโป่งเลย ไม่มีงานประจำปีต่างๆ ตอนนี้งดหมด เดี๋ยวพี่ชินจะ ไปคีบตุ๊กตา มาแจกน้องๆนะครับ ภาวนาขอให้ คีบได้เยอะๆนะ จะได้เอามาแจกทุกคน โอเค เดี๋ยวเจอกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ชินก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว เราเข้าไปใน ห้างกันเลยนะ โอเคครับทุกคน คือตอนนี้จะบอกว่า เงียบมากแต่ว่าร้านคีบยังเปิดอยู่นะครับ ร้านคีบยังเปิดอยู่นะอ่ะโอเคโอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ชินก็ เห็นเป้าหมายแล้วนะ จะเป็นพวงกุญแจ อะไรตัวอะไรไม่รู้ครับ น่ารักดี เป็นขนขน เดี๋ยวพี่ชินไปแลกเหรียญก่อน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า มีร่องรอยการคีบแต่ว่าคีบไม่ได้พี่ชิน ไม่รู้นะตัวอะไรนะโอเค <coughs> โอเคครับทุกคนเดี๋ยวลองคีบลองดูก่อนครับ ว่ามันเป็นยังไง ขามันดีไหม อ่ะรอลุ้นครับว่าจะได้หรือเปล่า มันเป็นตัวอะไรทุกคนพี่ชินไม่รู้เหมือนกันนะมันตัวอะไร จะบอกว่าเป็นตัว กระรอกก็ไม่ใช่ทำไมมันปุกปุยอย่างเงี้ย <coughs> ปุกปุยแบบขนเยอะมากอะ ไม่แน่ใจ <coughs> นะไม่เป็นไรครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนจะได้เอาไปแจกครับพี่ชินมาวันธรรมดานะทุกคน มาวันที่แบบ ช่วงที่ โควิด โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ครับ เอาใหม่ครับ โอ้โหรูปเลยครับ หมดไปแล้ว1เหรียญนะพี่ชินแลกมา2เหรียญก่อน ดูว่ามันโอเคหรือเปล่า โอ้ ไม่ได้ครับเดี๋ยวต้องไปแลกมาใหม่ โอเคครับ หมดไปแล้ว2เหรียญนะ2เหรียญไม่ได้อะไรเลย <laughs> ขาไม่ มันเป็นตัวขนขนมันรูปเลยอ่ะ มา1ตัวครับ1ตัว อ๋อ ลุกดิกลุกดิกน่ารักดีครับ ขออีกสักตัวนะ มันนุ่มๆดีนะทุกคนมันนุ่มๆดีน่ารักดีแต่ว่าเป็นตัวอะไรนั้นไม่แน่ใจครับ โอ้ไม่ได้เลย โอ้มันเล่นยากเหมือนกันนะคนมันลื่นอ่ะ คือมันลื่น มันลื่นมันก็เลยคีบยาก เข้าใจละ มาตัวที่สองมา <coughs> หมดไปต้องหลายเหรียญแล้ว มาครับ มาครับ ฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูตู้อีกฝั่งหนึ่งนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า อ๋อยังเหลืออยู่ หรือเปล่าไม่มี แสดงว่าเขาไปรวมอยู่ตรงนู้นหมดแล้ว ตรงนี้ปิดไฟปิดสวิตช์หมดแล้วนะครับ อ๋อไม่มีตู้คีบเลย โอเคเงียบหมดเลยนะ ปิดไฟหมดเลย เหลืออยู่ตัวเดียวอ๋อน่าสงสารจังเลยไปอยู่ด้วยกันนะ เหลือตัวเดียวก็ไปอยู่ด้วยกันนะ โอ้โห เหลือตัวเดียวก็ไปอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ มา โอ้โห อีกรอบหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ไม่เอานะครับ ก็ตามนั้นแหละครับได้เรียบร้อยแล้วทุกคนมีแต่ตู้พังนั้นเลย มีแต่ตู้พังแล้วก็ไม่ค่อยมีคนด้วยฮะ ดูโรงหนังครับ โรงหนังคือแบบเงียบมากเลยไม่มีคนเลย โอ้โห ฮะ ก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าน่าจะยากนะ โอเคครับทุกคน ยาก ตัวนี้ก็ กระเป๋า โมโหนักเอาตัวนี้ดีกว่า ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ แขนนัก นักรักก็เลย ฮะ เหลืออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเราไปเล่นอย่างอื่น ทิ้ง อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟุกแล้วครับทุกคน เหรียญเดียวด้วย <laughs> เหรียญเดียวอีกต่างหาก โอ้ฟุกจริง โอ้โห โอเคครับทุกคน อ่ะ เรียบร้อยนะเอาไป แจกดีไหม แจกดีไหม โอเค โอ้เหรียญเดียวแบบฟุกๆเลยก็โอเคได้มา เยอะอยู่นะครับเดี๋ยว แต่ว่าที่มีฟุกก็คือคุ้มแล้วน่าจะเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้แหละคุ้มแล้ว ตัวนี้น่าจะตัวละประมาณเกือบ200นะ ถือว่า พี่ชินถือว่าคุ้มแล้ว สบายแล้ว <laughs> โอเคพอก่อนเดี๋ยวมันจะหมดเยอะกว่านี้นะ โอเค โอเคครับทุกคนตามนั้นครับ แวบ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 ใครอยากได้ กดไลค์เข้ามาครับกดไลค์แล้วกดแชร์เข้าไปใครอยากได้เดี๋ยวพี่ชินจะสุ่มแจกเลยนะครับ นะเอาไปเลย โอเค